สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Harvest Town นะ วันที่ผมอัดคือวันที่ 28 แล้วนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากอยากจะมาคุยด้วยนะทุกคนนะอย่างที่ผมเคยบอกไปว่า มีข่าวลือว่าจะมันมีอัปเดตนู่นนี่นั่นนะ แล้วก็เขาก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยประมาณเดือนนี้แหละทุกคนนะก็จะอัพนะครับ ก็ 28 แล้วก็นิ่งนะ แล้วก็เราเห็นในประเทศจีนเนี่ยเขาก็มีแบบ ไอ้เซิร์ฟทดสอบอะ่ะ มันก็มีแบบ ครบรอบมีฉลองครบรอบมีอะไรเงี้ยแต่ของฝั่งนี้จะนิ่งนะทุกคนนะ ก็ไปดูข่าวลือมาเขาก็บอกว่าเออเนี่ยประมาณแบบเลื่อนไปประมาณแบบกลางเดือนตุลาอะไรนะน่าจะมีอะไรเงี้ยนะ แต่ผมก็ มาบอกข่าวแล้วกันทุกคนนะว่าเขาก็พูดกันประมาณนี้แหละว่าประมาณกลางเดือนหน้าอะไรเงี้ยนะแต่ก็ให้ฟังหูไว้หูนะครับ เพราะว่า อันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะ ความคิดส่วนตัวผมอาจจะคิดว่าตั้งแต่มีโควิดมาบริษัทที่เขาซื้อลิขสิทธิ์เกมนี้มาเปิดน่ะ เขาอาจจะประสบปัญหาด้านการเงินผมว่านะ ไอตัวบริษัทพัฒนาเกมอาจจะยังไม่เจ๊งครับ เพราะว่าเกมมันน่าจะมีอัปเดตจริงๆแหละ เพราะไปดูในของจีนมาเนี่ย มันอัปเดตจริงครับ มันอัปเดตจริง แต่ของฝั่งเราเนี่ย มันนิ่งเงียบเพราะว่า ผมว่าสัญญามันคงหมดอะแล้วเหมือนกับเขาไม่มีตังค์ซื้อแพท ต่อไปอัปเดตมาอัพมาลงแล้วอะ งี้ดีกว่านะ ไม่รู้ว่า สุดท้ายแล้วมันจะได้อัปเดตต่อหรือเปล่า หรือว่ามันจะยังไงต่อไปนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นข่าวเล็กๆน้อยๆแล้วกันที่ผมเอามาฝากนะครับ อันนี้คือผมความคิดเห็นส่วนตัวนะ ผม วันนี้ก็เข้ามาแล้วมานั่งกดโฆษณาจนครบเลยนะ ไม่ได้เข้าเกมมานานนะครับ เดี๋ยวมาดูบอทหน่อยนะ น้องฟินนะครับยังอยู่นะ น้องกลับมาแล้วพี่คิดนะ พี่ก็หายไปนานเลยเนี่ย ตั้งแต่ต้นเดือนอะแล้วก็เพิ่งจะมา login วันนี้อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะรอมันอัปเดตอยู่แต่ว่า ไม่แน่ใจจริงๆตอนนี้เริ่มไม่แน่ใจกับมันละเกมเนี้ย น้องมุกบอกมาบ้านฉันหน่อยสิพี่คิดนะ ตายกันหมดหรือยังคะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น บ้านพี่นี่มากี่ทีก็เมล็ดผักนะ โอ้โห ขนาด เราไม่ได้มานานนะบ้านเราก็ยังเกลืออยู่ดีนะน้องกาญจนานะครับสวัสดีครับนะสวัสดีนะสวัสดีผู้เล่นใหม่นะเกมมันยังสนุกอยู่นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับมันจะเล่นได้มาจนถึงจุดที่เนื้อเรื่องมันตันตรงที่ผมตันนี่แหละนะ แล้วเราก็รออัปเดตมันอยู่นะครับตั้งแต่มีโควิดก็นานๆมาแล้วล่ะ เราไม่รู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจริงๆอะนะทุกคนนะว่าทำไมเกมมันไม่อัปเดตเลย หรือมันจะเจ๊งจริงๆเดี๋ยวลุ้นกันอีกเดือนหน้าอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนนะ ลองดูครับประมาณกลางเดือนหน้านะที่เท่าที่เขาคุยกันดูนะ ดูว่ากลางเดือนหน้ามันจะอัปเดตหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคิดถึงทุกคนนะครับบ๊ายบาย